สามีแวร์อายุ 38 ปีแล้วนะคะ ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครค่ะ ด้วยความที่ทำงานทุกวันและงานก็ค่อนข้างหนักนะคะ กลับมาก็จะหาอะไรทานอร่อยๆ ในช่วงเย็นค่ะ ส่งผลทำให้สามีแวร์เริ่มมีปัญหาสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพมาคุณหมอก็บอกว่าสามีแวร์เริ่มมีปัญหาไขมันในเลือด หรือคอเลสเตอรอลสูงค่ะ แวร์กังวลมากๆ เลยนะคะ ก็เลยเริ่มมองหาตัวช่วยให้สามีมาดูแลสุขภาพค่ะ จนได้มาเจอผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Correc BL กล่องนี้ ที่แวร์ตัดสินใจเลือกกล่องนี้มาให้สามีแวร์ทาน ก็เพราะเห็นรีวิวใน TikTok ที่มีคนรีวิวเยอะมาก และส่วนใหญ่นะคะ คนที่ทานตัวนี้ค่าไขมันในเลือดของเขาลดลงค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติและมีผลวิจัยจากต่างประเทศ จึงทำให้แวร์ยิ่งมั่นใจในการเลือกมาให้ดูแลสุขภาพสามีแวร์ค่ะ ต้องบอกเลยว่านอกจากผู้ที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูงแล้วนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานความดันก็สามารถช่วยได้เช่นกันค่ะ 1 กล่องจะมีอยู่ 30 แคปซูล ทานวันละ 1-2 แคปซูลหลังมื้ออาหารเย็นค่ะ แนะนำว่าให้ทานอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจพิกัดตามที่แวร์แจ้งเลยจ้า